บางครั้งการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือการตัดสินใจก้าวลงจากสังเวียน กับบทบาทของการตัดสินใจในการเปลี่ยนจากการเป็นนักมวยมาเป็นแม่แบบเต็มตัว เงาพระจันทร์ลูกทรายกองดิน
สำหรับหนูเนี่ยแมตช์สำคัญแมตช์เปลี่ยนชีวิตหรือว่าแมตช์ที่อยู่ในความทรงจำของหนูเนี่ยคืออะไร
แมตช์ที่ชกรอบ final เซฟกี้วีนัมมวยทำ <laughs> แมตช์นี้คนตาตึงหนูมาตลอดชีวิต พอชกกันปุ๊บแบบหนูต่อยแบบสบายมากโดยที่ว่าต่อยแบบไม่กดดัน คนเราถ้ามันต่อยแบบไม่คิดเยอะมันจะต่อยออกมาดี
หลังจากเลิกชกแล้ว ตอนนี้หนูทำอะไรบ้าง
อ๋อตอนนี้หนูก็เป็น influ creator ทำหมดที่มันได้เงิน ขอให้เป็นงานสุจริตก็พอ
อยากได้วิชาแบบเป็นบล็อกเกอร์เป็น beauty blogger เป็นอะไรสักอย่างได้ไหม
โอเคได้ค่ะพี่เดี๋ยวหนูพาไป
แนะนำหน่อยสมมุติว่าพี่เนี่ยอยากไลฟ์ขายของเนี่ยทำยังไง
พยายามคุยสนุกกับแฟนคลับสวัสดีค่ะน้ำพริกวันนี้มีน้ำพริกปาติสนะเพราะว่าปาติสจะเป็น น้ำพริกที่ขายดีที่สุดในร้านเลย
อันนี้คือขายดีที่สุดแต่ว่าอีกอันนึงหมดแต่อันนี้ยังไม่หมด
ขายดีที่สุดค่ะปาติส <laughs> ใช่